สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ มะลิกำลังจะออกเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะ เดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะ อ่า มะลิขึ้นรถอยู่มุกดาหาร ประมาณสองทุ่มครึ่ง มะลิจังหน่อยมะลิสิออกไปถ่ารถอยู่สะพานประมาณ รถออกประมาณหกโมงครึ่งค่ะ หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนี่แหละกลับไปท่านอยู่เนาะ ไปแล้วก็ขึ้นรถอยู่มุกแล้วก็ลงกรุงเทพค่ะ มื้ออื่นเจอกันอยู่หมอชิตเด้อ ผู้ใดไปหมอชิตมื้ออื่นเจอกันอยู่หมอชิตนะคะ อ่า มะลิกะสิไปวงสาวน้อยนะคะ อยู่หมอชิตแล้วก็อยู่กรุงเทพนะ มีอยู่หมอชิตแล้วก็มีอยู่สลองกรุงค่ะ สลองกรุงลาดกระบังเนาะ ผู้ใดไปผู้ใดเห็นมะลิก็เจอกันกะทักทายมะลิได้นะคะ พี่น้องนะคะ อืม และก็คนที่กำลังเดือดเนื้อร้อนตัวนะคะ อย่าปิดแตกนะคะหญิงนะ อ่า อย่าปิดแตกนะคะ เธอ เธอเป็นนางเอกเธออย่าลืมนะคะ เธอซื่อบื้อมาตลอดนะคะ อืม อย่าฝ่าปิดแตกเข้าใจบ่ อย่าฝ่าปิดแตก เออ เดี๋ยวมันสิบ่สวยเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่สวยค่ะนะคะ พี่น้อง มะลิฮอดกรุงเทพก็ประมาณ ผมก็ยังมัดอยู่นะคะพี่น้อง ฮอดกรุงเทพประมาณ เอ่อ จักโมงเนาะ ตีสี่ครึ่งประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มะลิก็ตอนแลงๆบ่ายๆก็เดี๋ยวสิไปหา ไปแวะหาเขาเว้าตุ้ยนะคะ พี่น้อง เจอกันนะคะ เจอกัน เดี๋ยวพี่น้องเด้อนะคะ เจอกันเด้อพี่น้อง เอ่อ มะลิกะอัดคลิปได้บ่หลายนะคะ อาศัยก็อาศัยไลฟ์สดหรือว่าอาจจะไปเอาโทรศัพท์น้องอยู่พุ่นถ่ายคลิป เพราะว่าโทรศัพท์อยู่พี่ โทรศัพท์มะลิ ไอโฟน สิบสาม ยัง ยัง ยังซ่อมค่ะ เครื่องนี้ก็ใส่เครื่องนี้ก็โหลๆในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าไลฟ์สดก็บ่รู้ว่าสิเป็นประมาณใดเนาะ ไปแบบอีหลากอีเลือนะคะ ไปแบบว่า โทรศัพท์อัดหยังได้บ่หลายนะคะ ได้บ่ฮอดสิบนาทีค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้อัด เพราะว่าความจำมันเต็มนะคะ แต่บ่แน่ว่ามื้ออื่นบางทีมะลิไปแล้วให้เขาไปเบิ่งความจำให้เนาะ บางทีอาจจะได้นะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดไปมื้ออื่นนะคะ ผู้ใดไปทักหามะลิเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดไปผู้ใดเห็นมะลิก็ทักมะลินำเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ เดินทางฮอดมื้ออื่นมะลิอยู่สองมื้อค่ะ อยู่เช้าแล้วก็เช้าเอ็ดเช้าสองก็น่าจะกลับนะคะ คันบ่มีอิหยังผิดพลาดเนาะ คันจองตั๋วรถได้ก็ เศร้าสองกลับนะคะ พี่น้อง ไว้เจอกันนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาริก็มาฮอดอ่าด่านลาวแล้วนะคะ อ่าควันจะเข้าจุดอีหยังเนาะ มันจะมีควันประมาณนี้นะคะ เดินทางครั้งนี้มาริเดินคนเดียวนะคะ ได้ฮะคนก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องสำคัญมาริขามตอนประมาณหกเจ็ดหกโมงเจ็ดโมงค่ะ ตอนนี้มารีกับย่างมาแลกเงินพี่น้องเพราะว่ามารีบ่มีเงินบาทมาจักบาทเลยค่ะย่างมาแลกเงิน เป็นลานแลกเงินอยู่อยู่ตรงพุ่นตรงนั้น อันนี้ฝั่งขาออกนะคะ ออกไปเทศประเทศไทย อันนี้เป็นร้าน นี่เป็นร้านที่มารีสิมาเปลี่ยนเงินนะคะ เปลี่ยนเอาเงินบาทค่ะ ตอนนี้มารีก็แลกเงินแล้วแล้วเนาะค่ะแลกเอาเงินบาท แล้วแล้วมารีก็สิไปจ้ำพาสปอร์ตนะคะ ทีนี้อ่าบรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี เดินทางผู้เดียวนะคะ รอบนี้ ไปแบบซิลมากสะพายเป้ ด่านก็ประมาณนี้นะคะมาริกะจิมาจำบัตรอยู่นี่แล้วก็ขามไปนั่งถารถขามไปนั่งถารถอยู่อยู่ทางอันฟังตู่ทางพุ่นขามไปนั่งถารถโดยสารมารถรถโดยสารระหว่างประเทศรอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้มาริกาจำพาสปอร์ตแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ค่ะแล้วเรียบร้อย มีแต่ถารถรอบสุดท้าย เพราะว่าประมาณหกโมงครึ่งหรือว่าหกโมงสี่สิบนี่แหละมาฮอดพี่นะคะ คนก็บ่ค่อยมีนะคะ มีแต่เขาไปขึ้นรถอยู่อยู่คิวสวรรณเขตแล้วเขาจะออกมาสะพาน คนที่มาถ่ายอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีแล้วนะคะ รอบสุดท้ายรถรอบสุดท้าย อันนี้เป็นข้อห้ามที่เพิ่นบ่ให้เอาไปนะคะหมาหมูไก่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เป็นพวกชิ้นแห้งพวกไข่พวกอหย่างเงี้ยเพิ่นบ่ให้เอาไปนะคะ อันนี้เป็นข้อห้ามของเพิ่นเด้อพี่น้องเป็นใจวิววิวยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดินทางคนเดียวเนาะพี่น้องคะฝากติดตามมาริคนนี้นะเด้อค่ะ เด้อค่ะ ตอนนี้รถก็มาแล้วนะคะ รถอันนี้เป็นรถรอบสุดท้ายเด้อค่ะ เด้อข้ามไปมุกดาหาร รถรอบสุดท้ายข้ามไปมุกดาหารค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิไปจำบัตรอยู่ฝั่งลาวกันนะอันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะคะ มันก็สิมืดๆเลย มาหอดฟังไทยแล้วค่ะพี่น้องหอดฟังไทยแล้วก็นั่งรถจากนี้ไปบขสต่อมาถึงมุกดาหารแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บขสนะคะ มารีจะนั่งรถนครชัยแอร์ฮะ
ได้เดินทางหรือเปล่าครับ
อ่าแม่นค่ะ
ไปรอบจมูกครับ
อ่าสองทุ่มครึ่งค่ะ นครชัยแอร์นะคะ นั่งรถนครชัยแอร์ค่ะ น่าจะเป็นรถคันนี้แหละ นะ พี่น้อง อยู่ข้างในก็มีบ่อนนั่งถ่าค่ะนะคะ เดี๋ยวมารีจิเข้าไปนั่งนั่งถ่าก่อน ไว้เจอกันมืออื่นนะคะพี่น้องเด้อไว้เจอกันมืออื่น มืออื่นนะคะ ไว้เจอกันมืออื่น <laughs> มาจากว่าพี่คำว่ามาเมื่อกี้นี่นะรถระวังประเทศเขาถามว่าสาวมารีผู้ไทยสีไปไสเออระวังประเทศใครเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้ออ่ะมารีก็เลยถามว่าอ้าวเจ้าอยู่ฟังข่อยเป็นบ่อันคนขับรถระวังประเทศก็เลยว่าอ้าวก็ข่อยฮู้จักกับเจ้าข่อยก็อยู่ฟังเจ้าแล้วเนาะอีนั่นมันบ่ดังดอกว่ามีกำลังใจไปอีกค่ะพี่น้องค่ะเนาะเชิบเชิบนะคะ เดินทางค่ะฮอดกรุงเทพประมาณตีสี่ตีห้าหมดแล้วเนาะพี่น้องนะคะ อ่า ไปด้วยใจค่ะ ใจเลยค่ะ ไปผู้เดียวนะคะ พี่น้องค่ะ bye bye ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ